ตอนนี้แต้มมันเสมอกัน 51-51 เปอร์เซ็นต์ทำลายล้าง ถ้าเสมอกันเราแพ้ มัน 85% กับ 87% เราต้องเก็บให้ได้ 3 ดาวหลังนี้ถึงจะชนะ หลังเนี้ย เราน่าจะเข้าทางนี้แหละ เข้าทางนี้ เอาคิงปล่อยลงฝั่งซ้าย เอาควีนปล่อยลงฝั่งขวา แล้วก็น่าจะใช้ ตัวมุดดินนะมั้ง ตีเลย เปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่า ควีนปล่อยลงตรงนี้ พร้อมกับแม่มด แล้วก็ลงข้างล่าง ลุ้นกันว่าจะได้ 3 ดาวไหม สิได้บ่น้อ 3 ดาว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 สิได้บ่น้อ โอ้ย สูกับมุดเข้าไปยังข้างในเลย กดสกิลเข้าไป อมตะ อมตะไป ตัวนี้เรายังไม่ตายเลยเห็นไหมเนี่ย ไอตัวมุดดินเนี่ย เอาแต่ โอ้ย ควีนเราอยู่ข้างบน ดูเข้าไปลูก ดูเข้าไปลูก เรียบร้อยอย่างเงี้ยไม่รอด 3 ดาว กดนางฟ้าออกมา บึ้ม นางฟ้าไม่มา อันนี้เป็นควีน ควีนแยกล่าง เรียบร้อย เพิ่มมาอีก 1 ดาว 51 ต่อ 51 เป็น 52 ต่อ 51 ชนะ หมดเวลาพอดีเลย เยี่ยม ชนะ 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 ไอ้โบ๊ท ชนะแล้วไอ้โบ๊ท Very good, very good. สยองดะ แจ๋ว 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 ชนะ เยี่ยมมาก